ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชาติชายนุบุญมา ชื่อเล่นชื่อสุนะครับ เป็นผู้ควบคุมงานติดตั้งระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ ASRS ครับ ก็หลังจากที่เราได้รับโปรเจกต์มาแล้วครับ เราก็จะศึกษาแบบแล้วก็ดูว่าเราจะต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ หรือเครื่องจักรที่เอามาช่วยในงานติดตั้งอะไรบ้างนะครับสองนะครับ เราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะสำรวจพื้นที่นัดประชุมลูกค้าคุยขั้นตอนการติดตั้งของเราครับ ว่าเป็นยังไงเพื่อขอพื้นที่เข้าทางไหนออกทางไหนครับผม อันดับแรกครับ เราต้องทำ Morning Talk กันทุกเช้าถามถึงปัญหาของผู้รับเหมาในเมื่อวานความเสี่ยงของผู้รับเหมาในเมื่อวานที่เจอมีอะไรบ้าง และเราจะแก้ไขปรับใช้กันในวันนี้ยังไงสองก็หลังจาก Morning Talk เสร็จนะครับ โฟร์แมนของแต่ละส่วนงานก็จะดึงผู้รับเหมาของแต่ละส่วนไปปฏิบัติงานของของส่วนของเขานะครับ ก็จะมีวันหนึ่งอาจจะมีสองกิจกรรมสามกิจกรรม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนงานที่ได้เตรียมไว้ครับผมสามนะครับระหว่างระหว่างปฏิบัติงานโฟร์แมนในของแต่ละวันนะครับ ก็จะต้องคอยเตรียมงานสำหรับวันต่อไปหนึ่งบางคนอาจจะไปเตรียมชิ้นส่วน บางคนอาจจะต้องดูน้ำมันรถเครน คนอาจจะต้องนับสต็อกว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติงานวันถัดไปหรือไม่สี่หลังจากที่เตรียมชิ้นส่วนเสร็จหรือทำงานเสร็จตามแผนแต่ละวันแล้ว ก็จะมีก็จะมีกิจกรรมห้าสองแต่ละส่วน ก็คือทำความสะอาดพื้นที่เก็บชิ้นส่วน เก็บเครื่องไม้เครื่องมือให้เป็นระเบียบ เพื่อวันถัดไปที่เรากลับมาทำงานเราจะเห็นแบบพื้นที่ที่มันสะอาดตาแล้วก็น่าปฏิบัติงานครับห้านะครับหลังหลังจากที่เราทำงานเสร็จสิ้นตามแผนในแต่ละวันแล้ว เราก็จะมีการอัปเดต progress ก็คือทำทำรายงานความคืบหน้าครับส่งลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ารับทราบแต่ละวันนะครับ
สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อฤทธิชัยนะครับอาอยู่แผนก Installation นะครับ ก็อ่ารับหน้าที่เป็น Site Engineer ประจำโครงการ YSS Automate นะครับ
ปกติมี Morning Talk ทุกวันไหมครับ
ก็ปกตินะครับการ Morning Talk ก็จะมีในทุกเช้าก่อนเริ่มงานทุกวันอยู่แล้วนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ งานที่เราจะต้องทำในวันนี้ว่ามีส่วนไหนบ้าง แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ safety นะครับในการทำงานว่างานแบบนี้ต้องระวังในส่วนไหนต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ อีกอย่างก็จะเป็น พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้รับเหมาว่าในการทำงานที่ผ่านมามีส่วนไหนที่ต้องแก้ไขบ้างขาดเหลืออะไรไหมมีอะไรที่ต้องจัดเตรียมนะครับผมเพื่อให้งานสามารถเดินต่อได้อย่างราบรื่นนะครับผมครับประมาณนี้ครับ
ปักครับทำหน้าที่ ตรวจสอบแล้วก็ดูแลขั้นตอนการประกอบครับ
ครับ โอเคครับอ่าเมื่อกี้เห็น mark ไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ในการ mark คืออะไรล่ะครับ
ครับจุดประสงค์ในการ mark นะครับเอ่อ mark เราจะมีสอง mark นะครับ mark ตัวแรกคือสีแดงนะครับ เป็นการ mark เพื่อ ตรวจเช็คความถูกต้องของการประกอบนะครับ ส่วน mark ตัวที่สองนะครับ เป็น mark สีเขียว ครับเป็นเอ่อ mark สีเขียวนี้เป็นการ ทำสัญลักษณ์เพื่อดูว่าน็อตตัวเนี้ย ได้ได้ผ่านการ torque แล้วหรือผ่านการตรวจสอบแล้วครับผม ก็เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็เพื่อที่จะ เอ่อ save ความปลอดภัยของ งานยกงานประกอบด้วย แล้วก็สองคือ เพื่อตรวจเช็คดูว่าน็อตตัวเนี้ยเวลาเราทำการทดสอบหรือการ torque แล้วเนี่ย ตัวแรงบิดที่ใช้ในการเอามาทดสอบเนี่ย น็อตสามารถรับแรงได้ใน limit ของมันไหมนะครับ แล้วก็ส่วน ข้อที่สามก็คือเพื่อดูว่า มีคนมา <laughs> ขันเล่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่เรา
ครับ
mark เนี่ยมันเคลื่อนไหมนะครับ เพื่อทดสอบ recheck ดูก่อนที่จะ เข้าสู่งาน ตั้งในลำดับต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับ อืม
ครับจากที่เห็นในวิดีโอนะครับในขั้นตอนส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการ mark แผงนะครับ mark ระยะเพื่อใส่ระยะชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีเป็นทีม staff ของทาง เอ ไอ เลยนะครับ คอยควบคุม ในการทำงานส่วนนี้นะครับ เพื่อ ป้องกันการผิดพลาดของผู้ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมเป็นในตัวนะครับ ผมเพื่อจะได้ไม่ต้อง มีงานเสียแล้วก็ตามกลับมาแก้ทีหลังนะครับ ผมก็จะสังเกตได้นะครับ ว่า ทีมงานเนาะจะใช้ตลับเมตรวัดวัดแล้วก็ mark พวกระยะต่างๆนะครับนะครับ ก็จะมีการแต้มระยะเป็นระยะที่ใช้ในการใส่ชิ้นส่วนณตำแหน่งนี้นะครับผม ครับก็จาก ที่เรา mark ตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับหยิบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มาวางไว้ยังกับ ยังตำแหน่งที่เราทำการ mark ไว้นะครับผม ใช่ก็จะทำให้ลดเวลาในการใส่ชิ้นส่วนได้ลงครับผม ก็ป้องกันการผิดพลาดด้วยกรณีที่ผู้ปฏิบัติงานวางวางแล้วก็วัดเองอาจจะมีโอกาสพลาดมากกว่านะครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหยิบชิ้นส่วนต่างๆ มาใส่ตามตำแหน่งที่ทางผู้ปฏิบัติงานได้ทำการ mark ไว้นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนของระบบ ASRS กันแล้วนะครับ
ในการเลือกผู้รับเหมาครับก็ เราเรามีกฎหลักๆก็คือหลักๆอยู่สามข้อในการเลือกผู้รับเหมาเข้ามาติดตั้งนะครับหนึ่งก็คือ วิสัยทัศน์ของผู้รับเหมานะครับที่จะต้อง โดยพื้นฐานการปฏิบัติงานต้องอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัยก่อนเลยแรกผมทางทาง อี ไอ จะให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ข้อสองครับทาง อี ไอ ก็จะมีความสำคัญในการส่งมอบงานไม่ว่าจะเป็นส่งมอบงานให้แผนกถัดไปหรือส่งมอบงานให้กับ ทางลูกค้านะครับ ทางผู้รับเหมาที่ที่ทาง อี ไอ เลือกจะต้อง สามารถปฏิบัติตามแผนงานของทาง อี ไอ ที่กำหนดไว้ได้ เราก็จะเรียกผู้รับเหมาเข้ามาคุยก่อนว่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้รับเหมาสามารถทำตามขั้นตอนแบบนี้ได้หรือไม่ ครับผม ข้อสามครับมาตรฐานในงานติดตั้ง ในในส่วนนี้ผู้รับเหมาอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการ มาตรฐานของทางผู้รับเหมาเองแต่ทาง อี ไอ จะมีมาตรฐานในงานติดตั้งกำหนดผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก็ต้องสามารถปฏิบัติตามมาตรฐานที่ทาง อี ไอ กำหนดได้ ส่วนมาตรฐานที่เราใช้ในงานติดตั้งคลังสินค้าอัตโนมัตินะครับก็เราใช้มาตรฐานของทาง เอส พี เอ็ม ในงานในการตรวจสอบงาน ค่าบิดแหลกต่างๆหรือค่าความแน่นท้องต่างๆนี้เราจะใช้มาตรฐานของทาง เอส พี เอ็ม นะครับ สรุปหลักๆสามข้อที่กล่าวนะครับก็คือหนึ่งผู้รับเหมาอาจจะต้อง เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยสามารถทำงานโดยพื้นฐานความปลอดภัยได้สองการส่งมอบงานตามเวลา และสามมาตรฐานงานติดตั้งถ้ามีสามข้อนี้ก็ยินดีร่วมงานกับ อี ไอ ครับ